บริเวณนี้ก็เป็นตลาดที่เมืองวังดูประเทศภูฏานนะครับ ก็ในวันที่เรามาก็มาถึงช่วงเย็นๆก็แวะตลาดวังดูเพื่อซื้อของเข้าไปที่บ้านท่านเซโกะ บรรยากาศตลาดก็อันนี้เป็นตลาดพื้นเมืองนะครับ หรือว่าตลาดขายของท้องถิ่น ซึ่งเป็น ชาวบ้านจะเอาของมาขาย ก็มีขายผักขายคล้ายๆบ้านเรานะครับ อันนี้เป็นร้านขายผักกาด อันนี้เป็นตาชั่งนะครับ ตาชั่งที่เขาใช้ชั่ง ขายผัก อันนี้มีหัวปี มีต้นหอม มี พวกใบโหระพาคล้ายๆบ้านเราครับ เหมือนไทยเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของทางร้าน เอ่อ ทางตลาดนะครับ มีผักมาขายผักเยอะมาก ที่ตลาดวังดู นะครับ เป็นตลาดพื้นเมือง อันนี้ก็จะขายพวกข้าวสาร แล้วก็จะขายพวกเจาพวกชิปนะครับ ที่ยังไม่ได้ทอด อันนี้ อันนี้เป็นข้าวสารนะครับ เป็นข้าวสาร แล้วก็เป็นข้าวตาก คล้ายๆข้าวตากบ้านเรานะครับ เอาไว้ทอด อันนี้เป็นพวกข้าวตาก พวกข้าวสารนะครับ เอาไว้ไปทอดเป็นเจาเป็นชิปที่กินกับชาได้ นี่ก็จะเป็นมะม่วง เป็นผักพื้นเมืองทั่วไปนะครับ มีแครอท มีมะเขือเทศ บรรยากาศตลาดก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะขายเฉพาะ ผักกับผลไม้นะครับ จะไม่มีเนื้อสัตว์ อันนี้พี่สาวท่านเซโกะซื้อผักนะครับ จะแวะทำกับข้าว อันนี้ดีนะครับ เขาจะเป็นระบบสแกนนะครับ ทุกๆร้านเนี่ยจะสแกนจ่ายหมดเลยนะครับ ในตลาดนี้ นี่ อันนี้ก็จะสแกนจ่าย ซึ่งถือว่าดีมาก ที่นี่ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสัตว์แห้งนะครับ เช่นพวกปลาตากแห้ง เนื้อยักษ์หรือว่าเนื้อจามารีแห้งอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยขายรวมกันนะครับ จะแยกไปอีกโซนหนึ่ง อันนี้เราแวะซื้อผลไม้นะครับ ผลไม้